ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมคงรู้จักคำว่าไอเดียใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหลายครั้งนะคะที่พี่ปูดูคลิปคนอื่นแล้วพี่ปูทำไม่เหมือนเขาเลยนะคะพี่ปูแค่เอาของเขามาเป็นแนวทางหรือว่าเกิดไอเดียใหม่ๆให้พี่ปูคิดว่าพี่ปูควรจะทำอย่างไรแล้วไปต่อแบบไหนนะคะวันนี้ลองดูเมนูของพี่ปูนะคะท่านผู้ชมอาจจะคิดอะไรออกอีกเยอะนะคะหลังจากที่พี่ปูแนะนำวัตถุดิบแล้วนะคะถ้ามีมันกุ้งถุงนี้ติดบ้านพี่ปูบอกได้เลยว่าแหลมชะมัดเลยนะคะมันไปต่อได้อีกหลายเมนูเลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกฤษณานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะก่อนอื่นเรามาแนะนำวัตถุดิบดีๆที่พี่ปูมีติดบ้านก่อนนะคะท่านผู้ชมตอนนี้พี่ปูกินจนเกลี้ยงหมดทุกตู้แล้วนะคะตู้เย็นพี่ปูนะคะเพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนเลยจริงๆนะคะอันนี้เป็นมันกุ้งแม่น้ำแช่แข็งนะคะที่พี่ปูซื้อมาจากแมคโครค่ะมีใครเคยซื้อมาทานหรือเปล่าคะเวลาพี่ปูต้มยำกุ้งนะพี่ปูก็จะมาใส่เพิ่มนะคะทีนี้ถ้าส่วนตัวของพี่ปูเองนะพี่ปูก็อยากกินน้ำพริกมันกุ้งนะคลุกข้าวมันๆน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะซีฟู้ดอร่อยดีถูกไหมคะแต่ลูกพี่ปูไม่ทานเผ็ดค่ะเพราะฉะนั้นพี่ปูก็คงจะต้องหาเมนูดีๆให้ลูกทานแล้วนะคะวันนี้ มาทำแบบง่ายๆกับพี่ปูเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มที่จะเพิ่มความอร่อยให้กับข้าวเนี่ยนะคะถ้าใครไม่ชอบกลิ่นของน้ำปลานะคะพี่ปูก็แนะนำเลยนะคะพี่ปูใช้โชยุนะคะวันนี้นะคะในการทำอาหารนะคะแล้วก็น้ำเชื่อมนะคะไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะคะมะนาวนะคะปรุงรสชิมตามชอบเลยนะคะแล้วก็ใส่พริกไว้นะคะ เพิ่มความแซ่บค่ะพี่ปูถือว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ของที่จะเพิ่มความแซ่บให้ลูกพี่ปูนะคะ ท่านผู้ชมคะถ้าเกิดว่าเอ่อเพื่อความสะดวกเนี่ยนะคะถ้าใครมีเอ่อข้าวเปล่านะคะจะใช้เป็นข้าวเปล่าๆก็ได้นะคะแต่ว่าพี่ปูเนี่ยส่วนใหญ่จะทำเมนูไอเดียนะคะเป็นของที่ลูกชอบเพราะฉะนั้นพี่ปูก็จะเรื่องมากนิดนะคะพี่ปูจะเอาข้าวสวยที่พี่ปูหุงนะคะหุงแล้วใส่น้ำมันมะพร้าวไปนิดนึงเนี่ยคลุกกับมายองเนสนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมันงานะคะ ลงไปหน่อยนะคะเพิ่มความหอมนะคะ เหมือนเดิมค่ะสาหร่ายพวกนี้มีติดบ้านอยู่แล้วนะคะเลี้ยงมากับมือจะไม่รู้ได้ไงคะว่าชอบกินอาหารประเภทไหนค่ะ งาค่ะคั่วติดบ้านไว้ก็ใส่เพิ่มไปนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นั้นเองเสร็จแล้ว ปูก็เพิ่มโชยุเพื่อความกลมกล่อมนะคะเรียบร้อยแล้วข้าวพี่ปูนะคะเดี๋ยวพี่ปูไปตักใส่พิมพ์ก่อนบอกแล้วนะคะว่าถ้าใครไม่มีเครื่องขนาดนี้ใช้ข้าวเปล่าข้าวสวยธรรมดาเนี่ยได้นะคะเพราะว่าเออมันจะอร่อยจากตัวมันกุ้งกับเอ่อไข่ที่พี่ปูจะทำอยู่แล้วแต่ว่าพี่ปูก็เพิ่มความเรื่องมากนิดนึงนะลูกพี่ปูชอบแบบไหนพี่ปูก็ทำแบบนั้นนะคะ วันนี้จะไม่ใช้เนยเพิ่มความมันแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ปูจะใส่ตัวมันกุ้งลงไปเลยนะ หยุดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ปูจะให้เห็นมันกุ้งที่มันเดือดปุ๊บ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 เลยนะคะท่านผู้ชมคงเห็นนะคะว่ามันกุ้งเริ่มเดือดแล้วนะคะเราจะทำในทุกช่วงทุกตอนนะคะให้เห็นกันเลยนะคะว่ามันน่าทานขนาดไหนนะคะแม้จะเป็นเมนูง่ายๆนะคะพี่ปูบอกได้เลยว่าของสำเร็จรูปบางอย่างควรจะมีติดบ้านนะคะ พี่ปูคว่ำถ้วยทิ้งไปเลยค่ะ มีอะไรปะคะ ยังให้ดูมันกุ้งกันต่อไปนะคะ ใครๆก็รู้ว่ามันกุ้งเนี่ยมันสุดยอดแล้วนะคะ นี่คือเมนูสำหรับคนสองคนที่กินกับข้าวในบ้านเปลืองที่สุดนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเน้นกับมากกว่าข้าวนะคะไม่รู้พี่ปูสอนลูกผิดป่ะพี่ปูให้กินกับเยอะๆค่ะกินข้าวน้อยๆนะคะก็คืองดแป้งนะคะ เมนูไอเดียเนี่ยนะคะพี่ปูมักจะเน้นความง่ายนะคะไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะเดี๋ยวพี่ปูจะปิดฝานะคะรอเขาสุกก่อนนะคะ ในระหว่างนี้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะท่านผู้ชม เพราะเราไม่อยากให้ข้างล่างไหม้นะคะแต่เราก็อยากให้ข้างบนสุกด้วยนะคะไข่ของเราจะค่อยๆสุกนะคะเรื่องมันกุ้งที่อยู่ข้างล่างไม่ต้องพูดถึงนะคะเวลาท่านผู้ชมมาคลุกข้าวเนี่ยพี่ปูบอกได้เลยว่า มันสุดยอดค่ะ มันกุ้งพี่ปูยังเดือดอยู่เลยนะคะท่านผู้ชม เมื่อพร้อมแล้วก็เตรียมเสิร์ฟลูกนะคะพี่ปูบอกได้เลยว่ามันกุ้งเนี่ยทุกคนก็รู้เหมือนพี่ปูแหละว่ามันอร่อยยังไงนะคะ พี่ปูเอางาเพิ่มความสวยงามให้ลูกก่อนนะคะบอกแล้วนะคะว่ามีอะไรทำตามนั้นนะคะวัตถุดิบเรามีอย่างไรเราทำแบบนั้นไม่งั้นเราจะไม่ได้รับประทานนะคะผู้ชมคะพี่ปูจะพาท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆเลยนะคะว่าข้าวกับมันกุ้งเนี่ยนะคะที่จะคลุกเคล้ากันนะคะแล้วเป็นข้าวที่พี่ปูปรุงรสไว้เล็กน้อยนะคะสำหรับลูกนะคะแต่ละบ้านคงเหมือนพี่ปูนะคะก็คือลูกชอบอะไรเนี่ยพ่อแม่ส่วนใหญ่เราก็จะรู้อยู่แล้วนะเราทำกับข้าวให้ลูกกินประจำนะคะทำในสิ่งที่เขาชอบนะคะแม้จะเป็นการหยิบนู่นหยิบนี่มาผสมกันเล็กๆน้อยๆแต่มันสร้างมูลค่าอาหารให้มันน่าทานมากขึ้นนะคะพี่ปูก็ไม่ได้ทำอะไร ยุ่งยากใช่ไหมคะเท่าที่เห็นเนี่ยนะคะปิดคลิปง่ายๆกันเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะเป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะเห็นไหมคะแค่พริกต้นหอมมันกุ้งเนี่ยมันกุ้งอันนี้นะคะสุดยอด